ใหญ่ไปเลยครับ
สวัสดีครับว่าไง
มีของแบ่งผม
เฮ้ยวันนี้ไม่หยุดเหรอเนี่ยมันพ่อเนี่ย ไม่หยุดเหรอ
ไม่หยุดครับ
เอาวะไป
มีของแบ่งผมไหมครับ
วันนี้เมียเต่าอะ
ครับ
กูไม่ได้ซื้อพ่อคงพ่อคูเลยนะแต่สวยแซมอะเอาง่ายๆสวยแซมอะ นี่ เอา 6,000
เอา6,000
เปิดโลกใหญ่ จมูกโคตรสวยจะแดงแป๊ดเลยอันนี้เอา 3,500 ไตรมาสใหญ่ทองแดง แต่ลุงเลยลุงทั้งเหรียญจมูกโด่ง
วันนี้สัก
เคยขายไหมเนี่ย
ไม่เคย
เคยขายไหมเนี่ย
ไม่เคยเคยเคย
ไม่เคยก็ต้องลองทุกอย่างมันต้องมีการเปิดประสบการณ์ใหม่ต้องลอง
เอาสักตรงนี้35ได้ไหม35ได้ไหม
35เลยมั้ง
อุ้ย35ไม่ได้35ไม่ได้พามสวยมากดูดิแดง
ไม่ผมไม่เคยขาย
แดงไฟลุกเลยดูนี่แดง
แดงไฟลุกเลย
เลยดูเนี่ยแดงไฟลุกเลย
ไม่เคยขายไง
ก็ไม่เคยขายก็ต้องลองทุกอย่างไม่เคยก็ต้องลองนั่นแหละ
ได้เท่าไหร่ครับ
เอา 4,000 เอา 4,000 นะสวยปี๊ดเลย
ขายถึงเหรอ
โอ้โห
ขายถึงเหรอ
โอ้โหนี่จะบอกให้สวยๆแพงกว่านี้ ขายนี่แบบแพงเลยจะบอกให้ถ้ามันสวยจมูกโด่งขนาดเนี้ย
40
40เอา 4,000
ได้พี่อ่ะ
อ่ะนี่อันนี้ 3,500 อันนี้ลุงเลยเห็นปะเนี่ย
อันนี้ลุงเลยเห็นปะ
เนี่ยดูให้กล้องดู ลุงทั้งเหรียญนะเนี่ยดูดิ ลุงอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิมันยังไงอะเนี่ย เห็นปะลุงแวบๆเลยดูดิมา 3,500
1,500ได้ไหม
1,500เลย
ครับครับครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหต่อลึกไม่เอา
ก็ไม่เคยขายไง
ก็ไม่ได้ขายก็ต่อลึกเอา 2,000 เอา 2,000 นะ เอา 2,000 นะ
2,000คู่นี้ขนาดคู่นี้6,000
อ่ะ 6,000 เดี๋ยวใส่ถุงให้โอเคป่ะ
ก็ได้ครับ
ก็ได้ครับเดี๋ยวใส่ถุงให้ราคานี้
6,000เลยเหรอ
6,000เหรียญ
6,000โหนี่พระมันสวยแชมป์ เชื่อพี่ดิ พระมันสวยแชมป์เนี่ย นี่สวยแชมป์ เอาไปดูเรื่อง 6,000 บาทนะครับไป เชิญครับโอนที่บัญชีเดิมเลยครับนู่นไปเลยครับ
ครับทำครับ
ครับ เลย
พี่ไก่
ฮะ
ขายน้องมันแพงไปปะเนี่ย
ไม่แพงหรอก
มันล้นนะพี่
กูซื้อคู่นี้มา 3,000
กูซื้อคู่นี้มา3,000
แต่ว่ามึงเข้าใจป่ะมันกินกูมาทั้งปีทั้งชาติแล้ว
เราโคตรล้นอะราคาเนี้ย
มึง มันก็ต้องให้กูกินบ้างดีแล้วโถ
เอาเป็นว่าขายใครไม่ได้อะราคาเนี้ย
ก็ล้นแหละแต่คือมันต้อง
ขายคืน
ทอนเขาเรียกทอน
ขายคืนหัก30ไม่อยากซื้อคืนเลยนะ
<laughs> ทอนราคานี้มีกิน
แบ่งเลยนะ
เดี๋ยวแบ่งน้ำให้ฝากไว้ในช่อง